คุณคิดว่าความฝัน และแรงบันดาลใจ เป็นสิ่งสำคัญไหมครับ สำหรับผม ความฝันและแรงบันดาลใจเป็นแรงผลักดันทำให้ผมก้าวมาถึงทุกวันนี้ แล้วคุณคิดว่าความฝัน แรงบันดาลใจพวกนี้สามารถสร้างได้ไหมครับ สิ่งที่เราทำในวันนี้อาจจะเป็นเรื่องราวเล็กๆในชีวิตใครหลายๆคน แต่เรื่องราวเล็กๆนี้จะเกาะอยู่ในหัวใจเขา จะเกาะอยู่ในสมองเขา ทุกครั้งที่เขาคิดถึง supercar ภาพก็จะวนเวียน กลายเป็นแรงผลักดันโดยที่เขาไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ
โอเคครับวันนี้เราก็อยู่กันที่งานวันเด็กนะครับก็กลุ่ม Street King นะฮะก็จัดงานวันเด็กนะครับวันนี้เอารถ supercar กันมานะครับประมาณ 20-30 คันจุดประสงค์ของเราที่เราทำกันในวันนี้เนี่ยก็เพราะว่า เราอยากสร้างความฝันให้เด็กๆนะก็คือผู้ใหญ่ที่โตขึ้นเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยเราก็เติบโตด้วยความฝันนะครับแล้วมันจะดีขนาดไหนถ้าเกิดว่าเรามาสร้างความฝันให้เด็กๆตั้งแต่วันนี้นะครับเพื่อเขาเรียกว่าแค่ความฝันเล็กๆตรงเนี้ยวันนี้ มันก็สามารถจะเป็นฝันที่ยิ่งใหญ่ของผู้ใหญ่ในอนาคตได้เพราะเด็กในวันนี้ก็คือจะต้องโตเป็นผู้ใหญ่ในวันหน้านะครับทาง Street King เองก็เล็งเห็นตรงนี้ก็เลยจัดเป็นกิจกรรมนี้ขึ้นมาร่วมกับอบต.เกาะเรียนนะครับกับนายกก้องนี่ฮะท่านนายกก้องตรงนี้นะครับก็วันนี้เป็นพ่องานจัดการเองเลยนะครับก็เรามาดูบรรยากาศกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างสนุกสนานขนาดไหนเดี๋ยวติดตามชมกันบูซาบ๊ายบายก่อน เราอยู่กับนายกก้องครับสวัสดีครับพี่ก็เป็นพ่องานใหญ่ของวันนี้เลยนะครับวันนี้จุดประสงค์ของเราคือยังไงครับพี่ก้อง
ก็คือวันนี้จริงๆเลยดีกว่า
ครับ
Speed King เนี่ยเราต้องขอขอบคุณเลยที่มองเห็นการสร้างแรงบันดาลใจให้เด็กๆนะครับขอบคุณมากๆที่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เราสร้างงานวันนี้ขึ้นมาเนี่ยอยากจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนเด็กรุ่นหลัง
ครับพี่ ครับ ครับพี่ ครับ
นะครับว่า mindset คืออะไรให้เขามีหลักการคิดคนเราเนี่ยมันจะมีฝันใช่ไหมเราก็อยากให้สร้างแรงบันดาลใจตัวนี้ให้กับน้องๆนะก็ขอขอบคุณทิวมากนะครับแล้วก็ทีมงานมากๆนะครับที่ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับ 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 ครับพี่ ครับ ขอบคุณพี่ก้องครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในการแจกนะครับผมก็โอ้เด็กๆมาจากทั่วทุกสารทิศเลยนะครับวันนี้ของที่เราแจกก็เยอะมากๆรถยนต์คันเล็กๆนี่ก็เป็นพันคันนะครับอุปกรณ์เครื่องเขียนอะไรต่างๆนะครับลูกบอลลูกวอลเล่อะไรอย่างนี้ครับก็เด็กๆก็จะได้รับของไปแบบ happy นะครับแต่ส่วนมากจะเป็นคุณแม่ชี้มากกว่าเอานี่ลูกเอานี่ลูกเอานี่ เป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับก็วันนี้ทุกคนก็ปลาบปลื้มใจนะแล้วก็มีความสุขนะครับกับสิ่งที่ทำนะครับเดี๋ยวผู้สนับสนุนรายใหญ่เรานิดนึงนะฮะเดี๋ยวคุยกับพี่โจ๊กนิดนึงพี่โจ๊กเป็นไงบ้างครับวันนี้
ก็โอเคนะได้มา ร่วมเด็กๆสนุกดีฮะสนุกดี ครับครับครับ
โอกาสหน้าเอายังไงดีพี่
เจอกันเจอกันแน่นอน Street King Street King Street King เจอแน่นอน
<laughs> แล้วนี่ครับของพี่โจ๊กอัลติเมทฟิล์มวันนี้ก็โหเต็มโต๊ะเลยเมื่อกี้แจกหมดไวมาก
แป๊บเดียวเด็กมันเยอะวันนี้เด็กมันเยอะเด็กมันเยอะเด็กมันเยอะ
ครับพี่
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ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 
โอเคขอบคุณครับพี่โจ๊กครับ อันนี้ครับ
เหมือนกันคะ
หนึ่งในตัวตั้งตัวตีหลักของเรา
อันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่ปิ่นนะครับวันนี้เป็นไงบ้างความรู้สึก
เบาๆเอารถมาแจกพันคัน
ว้า รถเล็กๆที่เราเห็นอยู่นี่มาจากเจนะฮะ
ตรงโน้นค่ะใช่ค่ะเห็นแล้วก็แบบนึกถึงเด็กๆไงเอาคันเล็กไปก่อนเดี๋ยวโตขึ้นค่อยเอาคันใหญ่
มีความสุขไหมวันนี้
ดีค่ะร้อนดี <laughs> อบอุ่นอบอุ่นอบอุ่นจนร้อนอะไรอย่างงี้
ก็กลุ่ม Street King นะครับก็พี่ปิ่นก็เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงหลักเลยดีกว่านะครับเรื่องแจกเรื่องอะไรนี่ต้องเจ๊
ช่วยช่วยกันช่วยช่วยกัน
สายเปย์สายเปย์นะฮะโอเคไป
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ดีใจไหมลูกวันนี้ได้จักรยาน
ดีใจครับ
แล้วปกติที่บ้านมีจักรยานอยู่ไหม
ไม่
ไม่มีเหรอที่บ้านอยู่กันกี่คน
ขี่ให้ไปรับเลยอ่ะ
6 คนเลยเหรอแล้วเราอายุน้อยสุด เด็กสุดไหมเราเด็กสุดไหม มีน้องไหมมีน้องไหม
มีครับ
น้องผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงครับ
แล้วอันนี้แบ่งขี่กับน้องไหม ไหนวันนี้ได้ของเยอะไหมดูดิ วันนี้ได้อะไรไปบ้างได้จักรยานไป1 คัน แล้วได้อะไรอีก มีนี่ด้วยกล่องดินสอด้วยเหรอโอ้เยอะนะเนี่ย โตขึ้นอยากเป็นอะไร
อยากเป็นตำรวจครับ
อยากเป็นตำรวจทำไมอยากเป็นตำรวจ
จะได้จับคนร้ายครับ
เนี่ยดู
นี่โอ้นี่เห็นไหมนี่ของอานะเนี่ย
เนี่ยเป็นไงเป็นไงเป็นไง
ทุจ้าก่อนนี่จักรยานอานะเนี่ยที่เขามอบให้เนี่ย
ขอบคุณครับยังลูกขอบคุณครับยัง
ทุจ้าก่อนขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับขอบคุณที่โจ๊กครับ
ครับ เป็นไงลูกเป็นไงมั่ง
ดีใจครับ
โอเคไหมเดี๋ยวปีหน้ามาใหม่ไหม บอกพี่กิวดิบอกพี่กิวดิปีหน้ามาใหม่นะมาแจกใหม่นะ
โอเค และโตขึ้นมีความฝันอยากได้รถ supercar ไหม อยากได้คันไหน
คันแดงครับ
คันแดงเหรอรู้แล้วรู้ไหมว่ามันรุ่นอะไร ไม่รู้เหรอเขาเรียก ferrari ไปดูไหมไปดูไหม ferrari ไปดูใกล้ๆไหมไปดูใกล้ๆป่ะอันนี้โลโก้อะไร
รถเป้าหมาย
โลโก้ม้าเนี่ยม้าเนี่ยเขาเรียก ferrari เท่มากคันนี้30 ล้านนะลูกโตขึ้นนะเอาให้ได้นะเดี๋ยวพาไปนั่ง lamborghini อยากนั่ง lamborghini ไหม
อยาก
โตขึ้นอยากเป็นนางงามไหม
อยากค่ะ
โอเคมางั้นตามพี่มาตอนนี้นะครับเราอยู่กับมิสแกรนด์ชัยนาท วันนี้เรามาเนี่ยน้องก็ต้องการอยากที่จะมาสร้างฝันให้เด็กๆใช่ไหมอันนี้หนูชื่ออะไร
เซย่าค่ะ
น้องเซย่าน้องเซย่าเขาบอกเขามีความฝันอยากเป็นนางงามค่ะพี่ไอมีคำแนะนำอะไรให้น้องเซย่าไหม
ค่ะ ก็อยากให้น้องเซ
เดี๋ยว หนึ่ง สอง สาม
ก็อยากให้น้องเซย่านะคะ เดินตามความฝันนะคะ เพราะว่าความฝันของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่นะคะ อย่าย่อท้อต่ออุปสรรคนะคะ สู้ๆนะลูก เป็นกำลังใจให้ทุกสักวันต้องเป็นนางงามแบบพี่ให้ได้ค่ะ
ทุจ้าพี่ไอก่อนลูก ขอบคุณค่ะโอเค เป็นนางงามนะลูกนะโอเคโอเค ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะลูก ก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับในนามของกลุ่ม Street King นะครับก็มีความยินดีครับแล้วก็มีความดีใจนะครับที่ได้มาร่วมงานวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณนายกก้องนะครับ แล้วก็อบต.เทศบาลเกาะเรียนนะครับที่เห็น ความสำคัญนะครับของความฝันของเด็กๆนะครับแล้วพวกเรากลุ่ม Street King ก็เห็นตรงกันนะครับก็ทำให้เกิดงานนี้ขึ้นมานะครับก็ความฝันของผู้ใหญ่นะครับมันก็เริ่มมาจากที่เราอยากจะได้ในตอนเด็กๆนะครับมันก็เลยทำให้พวกเราทุกคนนะครับที่ยืนอยู่นะตรงนี้เนี่ยทำตามความฝันจนได้รถ supercar มานะครับในงานวันนี้เนี่ยเด็กสักประมาณ 8,000 คนเนี่ยอย่างน้อยได้สัก 10% นะครับที่คิดอยากมีอยากฝันและมีแรงบันดาลใจที่อยากได้ทำก็ทำให้ ประเทศของเราเนี่ยพัฒนาขึ้นไปได้เยอะแล้วนะครับก็ในนามกลุ่ม Street King ก็ต้องขอขอบคุณมาณที่นี้นะครับแล้วก็ขอให้เด็กๆทุกคนนะครับมีฝันมีไฟแล้วก็ทำสิ่งดีๆต่อไปในสังคมนะครับกลุ่ม Street King ขอบคุณนะครับ โอเคครับก็เสร็จสิ้นสำหรับงานวันนี้ได้จักรยานมา1คันสำหรับบูสะ ก็ หวังว่าคลิปนี้นะครับก็จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนนะไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่นะครับทุกคนมีความฝันที่อยากจะได้ supercar อยู่แล้วก็สำหรับ supercar นะครับของใครหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะเรียกได้ว่าเป็นความสำเร็จในชีวิตนะเขาต้องแลกมาด้วยหยาดเหงื่อแรงงานกว่าจะได้มานะครับแล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่นะครับให้ทุกคนมีฝันและสร้างฝันนั้นให้เป็นจริงนะครับก็ ติดตามช่องจินกิวไว้ด้วยนะครับขอบคุณนะฮะ